ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและป่าไม้อากาศสดชื่นตลอดทั้งปีมียายคนหนึ่งชื่อว่า ยายแก้ว และตา ตาแสง ที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆข้างริมแม่น้ำที่ไหลเย็นสบายบ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ทุกๆเช้าเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นยายแก้วจะตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้กับตาแสงโดยมักจะมีข้าวต้มร้อนๆและผลไม้สดๆจากสวนหลังบ้านที่พวกเขาปลูกไว้ด้วยความรักที่ยายมีต่อตาแค่ได้เห็นยิ้มบนใบหน้าของตาก็ทำให้ยายรู้สึกมีความสุขที่สุดแล้ว ในช่วงบ่ายหลังจากทำงานบ้านเสร็จยายแก้วและตาแสงจะนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันแสงทองอร่ามที่สาดส่องลงมาทำให้ท้องฟ้าสวยงามเหมือนภาพวาดพวกเขาจะเล่าเรื่องราวในอดีตเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมาที่เต็มไปด้วยความสุขและทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกผักและผลไม้ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านทำกัน ยายแก้วตาแสงพูดด้วยเสียงนุ่มๆเธอจำวันแรกที่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไหมยายแก้วยิ้มและพยักหน้าจำได้สิตอนนั้นเรามีเพียงกระเป๋าใบเล็กและความฝันที่ใหญ่โตตาแสงหัวเราะและเราก็ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้ หลังจากพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ายายแก้วจะเล่าเรื่องนิทานเกี่ยวกับสัตว์ในป่าให้ตาแสงฟังสัตว์แต่ละตัวก็มีความฝันของตัวเองมีเจ้ากระต่ายที่อยากจะเป็นนักบินเจ้าหมาเหมียวที่มีความฝันอยากเป็นนักดนตรีและแม้กระทั่งเจ้าผีเสื้อที่อยากจะบินไปทั่วโลก ยายคิดว่าเราน่าจะมีความฝันเหมือนพวกเขานะตาแสงกล่าวเราควรจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีและไม่หยุดฝันยายแก้วเห็นด้วยและตอบว่าใช่แล้วความฝันสามารถพาเราไปสู่โลกใบใหม่ได้ เมื่อค่ำคืนมาถึงยายแก้วและตาแสงจะร่วมกันทำกิจกรรมพิเศษคือการนั่งดูดาวบนท้องฟ้ากว้างพวกเขานำผ้าห่มมาปูบนสนามหญ้าและนอนดูดาวพร้อมกันดูสิยายแก้วชี้ไปที่ดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับดวงดาวเหล่านี้เหมือนความฝันของเราที่ต้องคอยเติมเต็ม ถ้าเราฝันดีมากๆดวงดาวก็จะส่งต่อความฝันไปยังฟากฟ้าตาแสงพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบยายแก้วยิ้มและกล่าวว่าใช่แล้วและถ้าเราร่วมมือกันเราก็จะทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น เมื่อถึงเวลาที่จะนอนยายแก้วจะพาตาแสงกลับเข้าไปในบ้านและช่วยเขาเตรียมเตียงนอนโดยให้เขานอนหลับอย่างสบายข้างๆยายแสงไฟจากตะเกียงสลัวๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนได้รับการกอดจากความรัก ฝันดีนะตาแสงยายแก้วพูดพร้อมกับยิ้มฝันถึงดวงดาวและความฝันของเราตาแสงตอบกลับด้วยเสียงที่ง่วงนอนว่าฝันดีค่ะยายและทั้งคู่ก็หลับไปอย่างมีความสุขท่ามกลางดาวนับล้านที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า ในคืนที่เงียบสงบเสียงน้ำไหลและลมพัดเบาๆทำให้รู้สึกเหมือนมีเทพนิยายที่เล่าขานอยู่ในอากาศยายแก้วและตาแสงจะยังคงมีความรักและความฝันไปตลอดกาลในหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสุขและอบอุ่น และนี่คือเรื่องราวของยายกับตาที่ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันเสมอในทุกๆฝันที่สวยงาม